มีความร่ำรวย มีสติปัญญา ทุกโทษโทสา ทุกที่วาลาตี กาลนานเทิน สาธุ
สาธุสาธุสาธุ อันนี้เราหันหันหน้าเนี่ยถูกทิศแล้ว คือตะวันตก นะแล้วก็ เอาผ้าตกอธิษฐาน ตะวันตก เราก็อธิษฐานเอา เพราะโศกโรคไปเพราะหามยำด้วยเจอเพราะหามยำไม่ร้าย อะไรอะไรที่ไม่ดีไม่ดีก็ขอให้ตกต้องไปตามตะวันตกต้องไปตามตะวัน เพราะหามยำเกยเพราะหามยำไม่ร้าย ออกไปหายไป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 เนาะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ ไอ้คนข้างบ้านเล่นอะไรกันหรอวะ ระแวงนะ เนาะระแวง เออบางทีมองไปมองมานึกถึงนั่น นึกถึงนั่นทั้งคืนนะระแวงระแวง เอ๊ะมันนึกถึงเราแล้วเรานึกถึงมันวะ เอ๊ะมึงหลงกูหรือกูหลงมันวะ เข้าใจป่ะเข้าใจนะ เข้าใจนะ เข้าใจว่า มันหลงเราหรือเราหลงมัน มันมันจะเอาเราหรือเราจะเอามัน ตั้งสตินะเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าจะสวดสวดตายให้ก่อน สวดตายให้เอาอธิษฐานโรคภัยไข้เจ็บ อะไรอะไรที่มันอยู่ในตัวเรามันไม่ดีไม่มันไม่ดี อันที่ไม่ดีไม่ดีแล้วถ้าผัวเมียก็ต้องอนุโลมนะ ต้องรู้สึกเมียโอ้กูมีเมียดีดีเออกูมีผัวดีดี กูมีลูกดีดี ยกเว้นนะยกเว้นเรื่องผัวเมียจะตีกันอย่าอย่าเอามาขึ้นตาชั่งเข้าใจป่ะ เข้าใจไหม เรื่องผัวเมียอย่าขึ้นอย่าขึ้นตาชั่ง ถ้าขึ้นตาชั่งมันจะเป็นกลางเลยถกเถียงกัน เรื่องอื่นเออทำอะไรรู้สึกว่ามันไม่ดีไม่ดีไม่ดีอะไรเนี้ย ออกไปหายไปออกไปโรคภัยไข้เจ็บอาพีจังไรเสนียดจังไร เนาะเออที่ไม่ดี ออกไปหายไปออกไปหายไปนะ เดี๋ยวพระท่านจะสวดพระอภิธรรมให้ พระอภิธรรม เราไปฟังไปงานไหนก็ฟังแต่พระสวดอภิธรรมเขาจะไม่ฟังพระอภิธรรมตัวเองมั้ง แล้วพระท่านจะบังสกุลตายให้ ตายจากเคราะห์ตายจากโศกตายจากโรคตายจากภัยนะ อ่ะแล้วโยมก็เอาผ้า ไปที่ผ้าผิด แต่ปืนลุกมานี้ ทำผ้าโยมดูหน่อย เออ เอาคุมมาให้เห็นคุมแบบแต่คุมซ้ายขวา
ลงตัวอย่างให้ดู
ได้ อาจารย์ถ่ายรูปเลย มันจะหายใจออก นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
แล้วคุมเลยครับ
เอาผมอย่างนี้นะมันจะหายใจออก โอเคไป เข้าที่โอ้โหลูกคำจะลงน้ำนะ เออ เออจะหายใจออก แต่กินถือพนมมือไว้แต่กินนะถือพนมมือไว้ขี้ผ้าหมดเจ๊เจ๊เอาขี้ผ้าหมด เอาขี้ผ้าให้หมดขี้ขี้ผ้าขี้ขี้ผ้า โยมก็ตั้งใจนะถือจะติดพนมมือไว้เนาะ
พระจะสวดพระพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ สมมุตินามตามท้อง
แต่กินจะเพิ่งพันนะเดี๋ยวลุงลุงนางแก้แก้ชลบุรีอ่ะเดี๋ยวกินก็พันหัวแล้ว เดี๋ยวพันคอหายใจไม่ออก กระดอกกระแดกกระดอกกระแดก ตั้งใจนะครับพร้อมยัง ไม่ต้องไปนั่งลงโยมไม่ต้องไปดึงมันมาคิดหน้าหรอกปล่อยธรรมชาติเออให้มันหายใจออก เออนั่นแหละให้เด็กติดพนมมือไว้เดี๋ยวเด็กติดพนมมือไว้ เออเทียนด้วยมีเทียนไหมเทียนตัวไหน เด็กติดพนมมือไว้เทียนด้วย เออเทียนแล้วก็บอกเอ้ยโบราณเขาบอก ไอ้นอนลงรู้จักคนที่นอนลงนะ ผมทำให้คุณเอาดอกไม้นี่เป็นปอกเกศต้องมาวัดคุณจุฬามณีนะใครมันโชคใครมันจริงใครมาขออย่าให้นะแต่เขาว่า คนแก่มันเรื่องเยอะหน่อยขอไว้
ธรรมาจักโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชรีอันติวราอัยาจาทาสันติทาสัตตาปราชาคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจฉัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศลธรรมา วิ กตาธัมมา กตเม ธัมมากุศลายัตมิสมเยกามาวจรังกุศลังเยตังโอปันนังโหติโสมนัสสะหกตังญาณสัมปยุตตังรูปารมณังวาสัทธารมณังวาคันธารมณังวารสารมณังวาโพธาภารมณังวาธัมมารมณังวายังยังวาปนาราปตัสมิสมเยปัสโสโหติอวิเทโปโหติเยวาปนตัสมิสมเยอันเยปิอาติปเจตสมุปปันนาอโรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญญติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติเกตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตโภคธรรมโมอโภคธรรมโมปริหารธรรมโมอปริหารธรรมโมเทศนาภาโพอนุรักษณาภาโพปุถุชโนโภคโภพโยปรโตอภโยปรโตภาภาธรรมโนอภาภาธรรมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโตปเนติโตอะระหะอะระหันตายปฏิปันโน เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยธรรมนันตรปัจจ